สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกที่ติดตามช่องช่างเอ็กซ์ channel นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว power amp PROEUROTECH นะครับรุ่นเป็น MB นะครับ 9,900 นะครับVZS นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ ราคาก็อยู่ที่ 20,000 ต้นๆนะครับ 24,000 นะครับเป็นราคามือแรกนะครับ ส่วนมือสองผมก็เห็นเขาลงกันที่ หมื่นกลางๆถึงหมื่นปลายๆนะครับแล้วแต่คนขายบางครั้งก็ 13,000ก็มีนะครับแล้วแต่พ่อค้านะครับ ถ้าขายเองก็ไม่น่าจะขายแพงเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นหม้อแปลงโทรอยนะครับ2ตัวนะครับ ดูจาก ดูคร่าวๆแล้วน่าจะ ขนานหม้อแปลงกันนะครับเพื่อจะให้ได้กระแสที่สูงขึ้นนะครับ สเปคคร่าวๆของตัวเจ้า MB นะครับ 9,900 VZS ตัวนี้นะครับก็8 โอห์มก็จะอยู่ที่ 2,800 วัตต์นะครับ 4 โอห์มก็จะอยู่ที่ 5,600 วัตต์นะครับ 2 โอห์มก็จะอยู่ที่ 11,000 วัตต์นะครับ ก็ ถือว่าเป็นแอมป์ที่สเปคโอเคเลยทีเดียวนะครับ เรื่องอะไรเกรดอะไรนะครับก็ทักมาถามโทรมาถามผมได้นะบางอย่างผมก็ไม่สามารถที่จะพูดลงในคลิปได้นะครับเพื่อสมาชิกก็คงจะเข้าใจนะครับ ตัวนี้เป็นคลาส H นะครับสเปคที่เขาบอกมานะครับก็ ขับ เบสกลางแหลมได้หมดนั่นแหละครับ นะครับ ก็เอาสเปคนะทฤษฎีที่เขาให้มาแต่ผมเคยไปลองแอมของพี่นะครับเป็นรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ผมรีวิวตรงนี้นะครับเคยไปใช้อยู่ที่อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเคยลองแล้ว เนื้อเสียงมันจะออกขุ่นหน่อยครับออกแนว คือต้องเอาไปขับเบสนะครับ ออกแบบมาให้ขับเบสนะครับถ้าจะผมจะบอกว่าเขาออกแบบมาให้ขับเบสผมก็คงจะพูดผิดอีก คือผมเอามาเปิดแล้วเอามาลองแล้วนะครับขับกลางแหลมมันไม่ค่อยแจ่มนะสำหรับผมลองนะแต่ ขับเบสเนี่ยโอ้โห ข้างละ4นี่อิ่มนะครับ18 21นิ้วเนี่ยข้างละ4นี่ได้ใจนะครับอิ่มมากแล้วก็แรงมากนะครับสำหรับเจ้า ตัว MB 9009 VZS ตัวนี้นะครับซึ่งกำลังวัตต์สูงสุดนะข้างละ4ดอกก็ 11,000 วัตต์นะครับ ก็ถือว่าเป็นแอมป์ที่แรงแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับควรเปิดใจนะครับ หลายคนก็เปิดใจนะครับที่จะ ใช้นะครับก็เป็นแอมป์อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับที่โอเคนะครับอยู่นะครับ ถ้าอยากได้ข้อมูลที่ลึกกว่าในคลิปวิดีโอก็สามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 0935700325 นะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามสเปคหรือว่าเกียรติอะไรหรืออะไรต่างๆกับผมได้โดยตรงนะครับ ซึ่งผมก็อาจจะไม่พูดมาในคลิปนะครับ เพราะว่าหลายอย่างก็ พูดไม่ได้นะครับ หลายอย่างก็พูด ตามพูดได้มาพูดถึงน้ำหนักนะครับ เห็น2หม้อแปลงนะครับ ก็ น้ำหนักอยู่ที่ 65 กิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับสำหรับแท่น เจ้า MB 9000 VZS ตัวนี้นะครับ ก็ น้ำหนักเยอะมากนะครับ ยกคนเดียวไม่ไหวแน่นอนนะครับ น้ำหนัก <laughs> 65 กิโลกรัมนี่เป็นน้ำหนักที่โห ถือว่าหนักเลยทีเดียวนะครับ เพื่อสมาชิกหลายคนนะครับ เอาไปขับเบสกันนะครับ ก็ไม่มีใครที่เอาไปขับกลางนะตัวนี้ เท่าที่สอบถามข้อมูลมาเท่าที่ผมไปลองมาแล้วนะครับ ขับเบสนี่โอ้ยสะใจมากนะครับ คงไม่มีใครเอาไปขับกลางแหลมแน่นอนนะครับ ถ้าขับกลางแหลมน่าจะเอารุ่นเล็กกว่านี้นะครับ ตัวนี้ขับเบสสะใจเสียงหนานะครับ หนักแน่นดีนะครับ ได้ลูกได้เนื้อเสียงเบสนี่หนาเลยนะครับ หนา นะครับ ถามว่านุ่มไหมมันก็ได้ความละมุนนะครับ มันก็จะไม่แข็งเหมือนคลาส AB บิตนะครับคลาส H มันได้ความกระหึ่ม ได้ลูกหนานะครับ แล้วแต่คนจะใช้นั่นแหละ แล้วแต่ คุณจะไปใช้ดอกอะไรกับตู้อะไรนั่นแหละนะครับ ถ้าจะพูดเจาะจงไปเดี๋ยวก็จะเป็นดราม่านะครับ เพื่อนสมาชิกครับ เช้านี้ผมก็นำมาฝากเพื่อนสมาชิกนะครับ กับแอมแท่นนี้ที่ผมนำมารีวิวจาก รุ่นที่แล้วผมรีวิวเจ้า MB 8800 ไปนะครับ ก็ เป็นรุ่นกลางๆ เป็นรุ่นรองท็อปนะครับ แต่ตัวนี้เป็นท็อปสุดแล้วของ PROEURO นะครับ 9900 VZS นะครับ ก็เป็นพละกำลังที่ ถ้ารถก็คือ แรงม้าแต่งเทอร์โบก็ว่ากันไปหม้อแปลง2ลูกเนาะ ให้กำลังที่ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรข้างหลังก็เป็น XLR นะครับ มีสวิตช์มีอะไร นะครับ เลือกหมวดฟังก์ชันต่างๆ ผมก็จะไม่พูดถึงหมวดฟังก์ชันต่างๆนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ต่างจากแอมหลายๆรุ่น อาจจะมีลูกเล่นนิดๆหน่อยๆเติมเข้ามา แต่ว่าผมเชื่อเหลือเกินว่า คนบ้านๆหรือว่าเพื่อนสมาชิกจริงๆเล่นจริงๆก็ไม่ได้ไปกดอะไรมากมายขนาดนั้น ก็จะมีสเตอร์ mono bridge หรือว่าอาจจะเป็น channel เลือกความถี่อะไรต่างๆ ก็อยู่ในนั้นอยู่ในคู่มือนะครับ ผมก็เลยจึงไม่ เจาะจงรายละเอียดมากนะครับ เพราะว่าส่วนมากเพื่อนสมาชิกซื้อแอมก็เน้นว่าแรงไหมนะครับอันดับแรกแรงไหมเสียงเป็นยังไง ขับอะไรได้นะครับ ส่วนมากก็จะถามว่าขับเบสนั่นแหละ ไม่ได้ถามว่าขับกลางหรอกนะครับ ถ้าตัวใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่เคยมีเพื่อนสมาชิกที่สอบถามว่าขับกลางได้ไหมนะ <laughs> ถ้าตัวใหญ่ขนาดนี้ก็จะ นิยมขับเบียดนะครับ นิยมขับเบียดเพราะผมเอามาลองแล้วเสียงมัน แจ่มมากนะขับเบสขับกลางมันก็แรงนะ แต่ว่าถ้าเทียบแล้วมันขับเบส ผมว่ามันได้กว่านะเอามาขับกลางก็สำหรับผมมันไม่ work ต้องบอกว่าสำหรับผมที่ลองมามันไม่ work นะสำหรับขับกลาง แต่ถามว่าได้ไหมก็ได้นะครับเหมือนทับ 9,200 นั่นแหละนะครับเมกาทิก9,200 นั่นแหละขับกลางได้ไม่ได้ แต่ถามว่าเสียงมันใสไหมมันถามว่ามันได้ไหมสำหรับผมแล้วมันไม่ได้นะผมก็เลยใช้ขับเบสนะสำหรับทับเห็นไหมแอมมันแต่ละรุ่นมันก็ ถึงแม้เขาจะบอกว่ามันขับได้อะไรนั่นนู่นนี่ได้มันก็ เวลามาลองมันก็ไม่เหมือนในสเปคที่ให้มาโอเคตัวนี้แรงแน่นอนราคาก็โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ